ครับผมสกาแมน Airsoft and Survival by หมาล่าเนื้อนะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำนี่ฮะ CZ75 ระบบ CO2 นะครับเรามาเปิดกล่องดูกันเดี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นแคตตาล็อกนะครับ นี่ทรงนี้เลยนะครับ แต่งเสร็จจากโรงงานนะจะเป็นทรงสปอร์ต ทรงเดียวกับที่ของจริงก็คือแบบแข่งรณยุทธ์หรือ IPSC นะฮะ ตัวนี้นะครับวัสดุจะเป็นโลหะล้วนทั้งตัวนี่มีหัวค้อมด้วย มีรางสำหรับติด red dot หรือเครื่องช่วยเล็งนะครับ นะฮะอ่ะ magazine นะครับจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ สามารถจุได้ราวๆ 20-25 นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับ เริ่มจากบรรจุแก๊ส CO2 นะครับ ตัวนี้จะใช้หกเหลี่ยมใหญ่ขันนะฮะด้านท้าย แบบนี้นะครับ จุหลอดแก๊สลงไปนะครับ ปิดฝาท้ายนะครับ หมุนให้นะครับ อันนี้ตึงมือแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับทริคแนะนำสำคัญนะครับ ต้องหมุนไวเลย เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะจุกระสุนนะครับ เอานิ้วเกี่ยวตรงนี้ลงมานะครับ กระสุนขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อุ้ย เนี่ยมันจะสลับเป็นฟันปลาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดูที่ตัวปืนก่อน ตัวนี้จะมีระบบ safety ด้วยนะครับ อันนี้คือไฟก็คือสามารถกดยิงได้นะครับ safety เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ ระบบจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ มี2ฟาก นี่นะฮะ ปึ๊บ บรรจุ magazine นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ double action นะครับ ขึ้นลำพร้อมยิงครับ เดี๋ยวครับเคลียร์อีกนัดหนึ่งครับ โอเค ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ปลด magazine เดี๋ยวฮะแก้นิดนึงนะครับ จะเป็น ซิงเกิล นะฮะ single action นะครับCZ75 นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งราคา 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาท สนใจข้อความเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ขอบคุณครับ